นี่ ถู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 รอบสองครับ
นี่บักใหญ่ครับ
บักไงมาดูดิ เอ้ย บักไงครับพี่น้อง ดันไว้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  ไงบักไงบักไง เปิดไป สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสอนทองหน่อยดิชาผ้าหาผ้ากินอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาไต่ป่าน้ำท่วมบ้านหนองเตาตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ มาย่าง ซองเบิ่งน้ำ ริมพองมันลวดออกมาครับบ่รู้ว่าจะหมานบ่หมาน แต่มื้อนี้ลองเอา ลองเอาเบ็ด เบ็ดเนี่ยหยังลูก เนี่ยเหม็นพะนะ เนี่ยเหม็นครับ ตับไก่ ตับไก่หมักใส่เนี่ยเหม็นลองเบิ่ง อ่าเสียบเสียบไว้ มื้อนี้สิลองใส่เบิ่งว่าสิหมานบ่ไต่ปลาไปนำเสียบเสียบเบ็ดไปนำพี่น้องหมานบ่หมานเฮาก็จังไปติดตามกัน อันนี้เดี๋ยวไปใส่ใส่นี่ อ๋อปองน้ำไหลครับ ปองน้ำไหลเอาไปใส่ไว้เบิ่งดู เสียมันหมาน เสียมี ปลากดปลาแง่งมากิน เมื่อคืนนี้ได้ปลากดอยู่ประมาณจักโลกว่าแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาจอบเบิ่งอีกห้าเที่ยมันขึ้นเมื่อคืนมัน ส่งสิขึ้นอยู่ครับ น้ำปลากดแม่น้ำพองครับ เอาจังไดจังไป ติดตามกันพี่น้องหมานบ่หมานมื้อนี้ลุ้นกัน เราต้องขี่เรือเข้าไปครับพี่น้อง ขี่เรือเข้าไป ในสวนเพราะว่าน้ำมันท่วมเป็นบางหม่อง พอขี่ก็ได้ย่างไปแต่ว่าต้องเอาไปนำ เอาเหยื่อมาไปบัว น้ำ น้ำขึ้นหลายกว่าเมื่อคืน ฮะ โอ้ขอหน่อย เอา คือนั่งสำบายแท้คือบ่พายไป ขี่เรือเข้าไปครับพี่น้องเข้าไปในโน่นสวนเขายังไป ย่างไต่ครับ ใส่น้ำถนนก็ได้กินดังนี่ครับ นี่ถนนซีแพ็ค <coughs> เอาเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องตอนท้ายตอนไต่ท้ายพี่น้องเบิ่งอีก ยังอ่ะพี่น้อง โอ้ยปลาคออีหลีพี่น้องเอ้ย ปลาช่อนครับปลาช่อน แหกมันยกแรกแหกมันแล้วตัวแรกแหกมันแล้ว โอ้ ว่ามันยังมันยังมันยังอยู่ โอ้นิ่งคักว่ะ นิ่งคักนิ่งคัก ขึ้นมาแล้วบัวตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ย อืม โอ้ยใหญ่ติ เนกไว้เนกไว้ เอียงพ่อว่าแล้วว่ะ มันต้องขึ้นนั่งไว้นั่งไว้ พี่น้องเสี้ยนบัวเอาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
มาว่าสิจับให้
เอาอีกแล้วบานนี้ครับ
อย่าเด้อตัวนี้อย่าขึ้นอย่าเฟือดเด้อ
พี่น้องครับ
บ่มบุ่มบ่มบุ่มบ่ม
พี่น้องครับ มันยังบาด ล็อกคอเลย อ๋อพ่อยางมากมันหันบ่เห็นว่ะ
โอ้ยบ่แม่นอิหยังเนาะ ส่งลิ้นข่อยเด้ เออ
ปลายังไงบุ
ขอ
ไป
ใส่นอบะ เป็นโคกหาโคก
ขึ้นไปสูงอีกจักหน่อยก่อนครับ พี่น้อง ฟังมันบ่แข็งแรงบ่
เลิกแล้ว ยัดใส่ของพ่อก็ได้
โอ้ยโคตรเลยล่ะ
นี่นี่ เด้ฟัง หาโคกก่อน ไอ้ งัดออกมาแล้ว
พี่น้องครับ เบิ่งดูครับ จับหางใส่
เดี๋ยวกลับมาเลย
ยัดหางลงลงไปเลย
ไปเลย อ๋อบึบบัมบึบบัม
อ๋อ พี่น้องบ้านนี้เป็นยังไง โอ้ยสองตัวแล้วไป ไปรุ่นต่อครับ
แม่เขียวสุด
ไป อาจสิมั่วจักหน่อยพี่น้องฝนตก ฝนตกครับ
เห็นไหม ติดมืออยู่
เสียงน้ำไหลติ น้ำไหลเข้ามาบึ้มๆเลย ขึ้นมาปรากฏนี่เนี่ยพี่น้องเจ้ามือนี่สิมีบ่ อู้ยน้ำไหลสวยงาม โอ้ไปแง่งไปแง่งนี่แล้วบัว อืม นี่บัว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 
บ่พ่อ
เอาไปแง่ง ระวังระวัง เนี่ยคุณยังคุณเรียนไปนี่
พูดพูดพ่อพ่อพ่อนี่ขาวจังสินี่นี่ขาวเลยดิ
ปลากดครับพี่น้องปลากด ขึ้นมาเอาอยู่นี่ละ ครับ ปลากดพี่น้องปลากด
คือมันยังมีโตอยู่
กดครับพี่น้อง กดกดกด อืม ขึ้นมาค่อยดอกปู
เข้าไปเข้าไปพ่อ ไปข้างข้างล่าง
อืมประหลาด อุ้ย ทันบ่ เอ๊ะ อุ้ย ประหลาดครับพี่น้อง อ้าย ประหลาดมาแต่ไส เอ้ยเอ้ย อุ้ยบัวบัวบัว มาจับจับเส้น โอ้ย บ่ได้บ่ได้มันติดันมันออก
จังไดเดี๋ยวนี้
จับหัวโอ้ยหัวมัน
สามสี่ดวงเลย
หึ ประหลาดครับพี่น้องประหลาด หัวปวดเลยบ่ โอ้ ถือกี่ตัวปลากดพี่น้องเอ้ย กดหน่อย กดหน่อยครับ <coughs> โอ้มาปลดมาปลด มาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้มเบ็ด เบ็ดปลากดครับหนึ่งแต้มมาแล้ว มันใกล้สิรุดเลยเด้เนี่ย มันใกล้สิรุดแล้ว นี่
อันนี้มันใส่ร้อยเลยนี่
หืม
อันนี้มันใส่ร้อยแล้วกัน
หืมใคร เป็นวัวหน้ามามันหันได้บ่ หึ ยังเหรอพี่น้อง
ใส่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นทหารขุนหนุน
เห็นเบิดโตบ่เห็นนะ
นี่
มันแล่นบ่
จะเล่นมันจะหุ่นหรอก นี่
เอาแล้วครับ
มันที่ต้อง
ไม่
ใส่ของในโบบ่
ใส่ของมาเลย
มาจับปากของบ่เยอะ เอ้ยพี่น้อง เบิ่งครับ ใส่ของมาของมาของในโบมา
อือ
อิ เดี๋ยวนะกัดมืออยู่ นี่มึงของอยู่ดีบ่
ดี
พี่น้องเอ้ย ตายตายตาย
เอา
โอ้ โอ้ขอไงครับทั้งนั้นอัดขึ้นไปไป อัดขึ้นคางเด้อ มาแล้วมาแล้วพี่น้องครับมือนี้ ปลาช่อนทั้งนั้นเลย เฮ้ย ขอไงพี่น้อง ขอไงคนใดดอก เอาย่างปากลูกไส้แล้ว ผลงานมาเบิ่งจักบาทดู
จับเด้อผู้ใดบ่เนี่ย
กดไป
เดี๋ยว
พี่น้อง มาอีกรอบครับ โอ้โห นี่ครับ แต่สิน้อยก็มือนั่นอยู่ น้อยก็ตัวของนี่โบ
ไม่เอาปากมา
ตายก็ว่า สองครับ สามครับ ของปอลูกของปอ ปลาดุก ปลาดุกเอาไว้หั่นละอือพี่น้องเบิ่งดูครับ คักบ่ มันของ โอ้มันกิน พี่น้องเบิ่งดูครับ นี่แต่ตัวไข่ๆวะ กินอิหยังวะ ก็เดียนให้แม่งกินหมา ครับพี่น้องโอ้ย
ไม่สวบส่วนปลาขี้เดือดแหล้ว
ตอนนี้อยู่บ่ตายสิ โอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ประมาณสามโลเลย
สี่โล
จะบอกอ้วนๆเลย เออเป็นปรากฏครับ เดี๋ยว มาไปวัดพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่งปลาข่อ
เส มาหนะตัวน้อย ตาย เดี๋ยวจะหามามัด มื้อเช้าบ่ได้กิน
ค้างไว้ใส่ละบาด
มันเป็นแข็งขึ้นอู้ยปลาเสียงขังเห็นไหม จังแบบกด
โอ้เข็งไง
ปรากฏครับ อุ้ยนี่ได้เกียรติโอ้โห
ของมันอยู่
ปลาดุก กดครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอา ไฟก่อน
เอาถุงถุงเขียวถุงเขียวอยู่นี่มาดู ถุงเขียดสิ
ถุงเขียดใส่เขียด
เออเอามาเอามา ถุงปุ๋ยไหมบ่
บ่
เอาจบคลิป นี่ไว้ก่อนขั้นตอนนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจังเฮาจังไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบต่อไป พี่น้อง มาอีกรอบนึงแล้วครับ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วผ่านไปนี่ครับ
แม่งอันกูรู้เลยมาเบิ่งมันเป็นหยัง
พี่น้อง โอ้ยนี่ใส่ถุงเลย รอบรอบแรกใส่ถุงไว้
ตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้เด้อ
พี่น้อง รอบ มาอีกรอบสองครับ เอ้ยเบิ่งบ่ได้เลยบัด
บ่มีแนวสิใส่
ตาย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  ปอนซ่อนปลาครับพี่น้องแก้แก้แก้วะก่อน ปรากฏก็พ่อปรากฏบ่นี่
แต่เห็น เอ้าอิหยังคือเป็นสัตว์ ไส้แตก
มันกินคักไรใส่แตก
เออ
ปรากฏ
นี่หมดท้อง
รอบสองนี่พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งรอบสาม จะ
<laughs> มันบ่มีหม้องไว้แล้วเด้อบาด
ตีสามตีสามจังไปสามตีสี่
เอาชุดแรกไปไว้คุณก่อน
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ซุ่มขังเลยนี่บักใหญ่มีบักใหญ่ตัวหนึ่งเลยพี่น้อง
เดี๋ยวตัวใหญ่ออกลงที่ไหน
ปลาเป็น เป็นบ่แข็งแรงใหญ่ไปนี่
โอ้ บ่อันบักซักหัวตัวนี้
สักหัวแม่พี่น้องครับ
บักใหญ่
สักหัวครับ
เฮ้ยอันนี้ปลาอิหยัง
ปลาบู บูใหญ่ ถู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 รอบสองครับ
นี่บักใหญ่ออกมาแล้ว
บักใหญ่มาดูดิ
โอ้
เอ้ย บักใหญ่ครับพี่น้อง
ปลาดุก
ดันไว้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  ใหญ่บักใหญ่บักใหญ่ เปิดไป
แล้วก็
อ้าว กระเสียมก็ได้ครับ
กดข้าง
แต่ปรากฏข้างมาเบิ่งดูเป็นตัวไหนโอ้ปรากฏข้างถือเบ็ดครับ ถือเบ็ดถือเบ็ด
หมดแล้ว เอ้ยนี่แม่
โอ
สัตว์
้ นั่งโชว์จังหวะดูยกโปจังหวะดูเล่นโบเซียนโบไหม โหดแต่ว่า โอ้โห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  เอาไว้เห็นหน้าเลย <laughs> แล้วมีผมแน่ มีผมแน่ภาพหน้าปกไหม
เอ้า
เออเนี่ย อ้ายพี่น้องครับเอาใส่ถุงลูกใส่ถุง เอ๊ะเห็ดได้ใส่หมดบัดเนี่ย
มันก็เตงกันแต่ตัวมันตายเอาออกแล้ว
หึ ซุ่มซุ่มซุ่มอยู่ในถุงมันตายออกมาใส่ถัง ตาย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  ตายบ่บัดเนี่ยตายบ่บัดเนี่ย
อยู่ในทางกันหลายอยู่ได้ปะคอ
ตายเนาะ
ตามตัว ส่งลงไต
เออลงลงใต้แล้วบัด
คือไปจะกินปลาตากแดดเดียว เปิดถุง โอ้ยอีกแม่
โอ้ย น้องเอ้ย อ่อนซ่อนปลา อ่อนซ่อนปลา
ปรากฏก็ได้เนาะ
สองตัวเนี่ยก็สองโลแล้วนะ
ตัวนี้มันโลกว่า
โอ้ยก็โลกว่า
โลแปดบ่ที่สอง
เนี่ย จกแล้วจกติงข้อมันก็เลย ติดตายตัว เอาตัวตายก่อนแล้ววะ เห็นบ่เห็นโบค่อยบอกแล้วว่า ช่วงยกขึ้นเห็นบ่
บ่ว่าบ่ตกเหงียกเดียว มันยกตกสองได้อยู่อันนี้ตกเหงียกเดียว
แต่แม่น้ำเลิกบ่ได้ซำนี้ปีนบึ้มเลย
นี่แหมหางมันบ่เข้า
นั่นแหล้ว
มันต้องเฮ็ดของต่ำกว่านี้สายงานกว่านี้ แต่ซุเที่ยบ่จับจั่งซี้ กลับคอมัน เอาหัวเข้า รอบนี้ เอาหางเข้า แบบ แต่ตายเลยตาย
อือ
กดนี้ไปยังไง
ปรากฏอ่ะ
แม่น
ปรากฏกระไรเห็นบ่
กดก็ได้คอก็แฮ่งหลาย
ตัวใดล่ะตายบ่
ตัวนั้นล่ะ
มันแข็งแล้ว
นั่นล่ะตัวนึง
บ่ตาย
นั่นล่ะ
ไปไปหาเขาไปโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เป็นหยังอยู่เนาะไทบ้านเพิ่นบ่ตา
เอาปลาบูใส่ของ โอ้ตัวนี้เนี่ยพี่น้อง คือปลาตัวนี้นี่บ่เห็นตัวนี่งุ่มจากสาว
ซ้ำมาว่างซุ่มใส่ว่าซัก
แต่มันถือเบ็ดนี่หัก
ไปเหมาน้องเลย
ไปสูบปลามาสิ โอ้ก็เพียวคือหมันเสียเนาะอีแม่เอ้ย
เนี่ยเขามาส่งหมานฟัง
มามันแหกตั้งแต่ ซักบานแรกที่สองตัวแล้วโบ
อย่าตัวแหก
นะ
ตัวแหกก็พี่
เด้
ตัวแหกสร้างซ่อมอยู่นี่ ที่ยังแปลมันนอกน้ำนี่นะ
พี่น้องครับบนดูบาทนี่ใหญ่ โอ้แปดสิบโล ยำเบ็ดปลากดยำเศร้าพี่น้อง เมียปลาเมียหอย คือว่า ผ่านอยู่ครับ ปลากด ทั้งไตทั้ง โอ้โห ออกงานตัว อืมยังอยู่ใน
ผลงานเนาะ
ฮะ นี่ครับผลงาน ปลากด ปลากดขั้งก็มีครับ <coughs> ตีเบ็ด ปลาช่อนปลาคอ ช่วงนี้ช่วงนี้มันตายก็เลยเอามา ใส่น้ำแข็งไว้ครับ ใส่ปลาใส่เบ็ดผลงานเป็นที่น่าพอใจครับพี่น้อง ไปเบิ่งปลาเป็นเฮาอยู่พุ่นครับ เบ็ดเบ็ดเบ็ด
อื้อหือ ขึ้นมาไหม
ไม่ไปยัง
ปรากฏ ปรากฏเนี่ย
เอาเป็นครับพี่น้อง ผลงาน ผลงานมื้อนี้สุดยอดมาก บ่แม่นน้อยครับ เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆครับพี่น้อง ผลงานไต่ปลาเมื่อคืน อันที่มันตายนี่เพราะเฮากำเข้าคอย่านบ่ได้มัน อุ้ยของปูได้หยังน่ะ มึงดูแม่
กดปรากฏ
เอาเฮ็ดปลาแดกติ
ปรากฏบ่ตายเลยล่ะ
ปลาด่าง
อยู่ในถังนี่มีหยังอยู่
ทางกับปลาบู่นั่นตั่ว
โอ้ปูปลาไหล จริงครับ ปลาบู เห็นบ่พี่น้อง ปลาบูมาขึ้นโตมาขึ้นแล้วครับ นี่ ปลาช่อนปลากด
เขียด
กด ครับพี่น้องพี่น้องคลิปนี้ก็
ปลาดปลาเข็ง
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อส่วนท้องหน่อยเลชาพระหาพระกินครับหมานหมานคือเก่าหมานคือเก่าครับ ผลงาน สุดยอดมากครับ ปลาข้อนี่ บ่น่าเชื่อหมดแล้ว
ไป กลับบ้าน
โอ้ยเขียด
เขียดออกแล้ว